แม่
ไม่
แม่จะทำอะไรนะ
จะก่อเตาย่างหมูไอ้ย่างไก่อะสิ
ย่างไก่
อ่ะ ถ้าย่างไก่ไม่ใช้เตาเองจะใช้อะไรอะ
โอ้ ย แกนี่โบราณโบราณนี่นี่เอานี่
อะไรอะ
เตาย่างอะดิ
เตา
ไม่ต้องก่อ ไป
ย่างไฟฟ้าไง
เพิ่งจัดมาเนี่ยไปดู
ก็จะก่อเตาถ่านนะสิ มาเริ่มตามเครื่องอะไรนะจ๊ะ
มึงอย่ามาปากดีอย่ามาปากดีให้มากเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
พริกไทยดำ
จะทำไก่
กับใครกับใคร ปากดีอะไรมึงว่าใคร
มึงก็อย่ามาด้านกับกูกูจะถ่ายคลิป
ตามพริกไทยก่อนเลย เที่ยวตาม รากผักชี เทียม
ละเอียดอะไรไงต่อ
เราออกสิจ๊ะ คดอะไรอะ คดหรือตัก ตัก
โคตรเรื่องงอ แม่ให้ใส่อะไรต่อ
น้ำตาล
น้ำตาลภาษาอังกฤษอะไร
ข้าจะรู้ไหมล่ะเทวข้าไม่ได้เรียนนะคะคนเรียนน้อยอ่ะแล้วเขาเรียกว่าไงล่ะ
เขาเรียกว่า water bowl
อ่ะ ก็น้ำตาลแล้วถ้าน้ำตาลปี๊บล่ะเขาเรียกไง
water bowl ปี๊บ
งั้นไง
เอาใส่
ตาลปี๊บ
น้ำตาลทราย
มันหอย ซีอิ๊วขาว
ผงไก่ สูตรนี้ท่านได้แต่ใดมา
ค่ะกะกะกะเอาอะแหละ
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ต้องยกให้ยายตุ่ม
ค่ะกะกะชิมเอาชอบรสไหนก็รสนั้นนะคนมันชอบรส
ใส่อะไรต่อ
สี ใส่สีผสมอาหารส้มแดง แล้วก็คนให้เข้ากันเลยจ้า เดี๋ยวชิมก่อนสิ
เอาเอา แกทำงี้ไม่ได้เนี่ย
ทำไมอ่ะ
แกแกขายไม่ได้เนี่ยแกเอาเอามือเนี่ยมันไม่ถูกหลักอนามัยแล้วนี่
ข้าไม่ได้ทำขายข้าทำกินข้าเอง
แล้วคนกินนะ
อ่ะ เขาจะมาดูไหมตอนทำมาทิว
เฮ้ยฉันเนี่ย
อ่ะก็เหลือของเองเองจะกินไม่กินนะเหลือข้าก็ได้กินคนเดียวไม่กินก็ดี เสร็จแล้วใส่ไก่เลยจ้า แล้วเขาเสร็จแล้วแล้วก็ใส่ถุงคลุมเลยใส่ตู้เย็นไว้ชั่วโมงนึงหมักไว้ อ่ะไปใส่ตู้เย็นไว้ชั่วโมงเทียว
ใส่ตู้เย็น ครบหนึ่งชั่วโมงแล้วครับอ่า
มาเลย
มาแล้วครับไม้ มาแล้วครับน้ำไก่ที่เสียบมา ยัดไปเลยครับ ต่อไปใส่ด้านบน ฝา ปาบ เรียบร้อยนะคนดูโอ้ย ว้าวไก่ย่างเสร็จแล้ว
รออะไรเล่า
อืม
ทำอะไรกันน่ะ
อืม ไม่ร้อน
ไม่เชื่อ
อื
อ่ะ
ม
อืม
บอกเลยสูตรนี้อร่อย
อืม อร่อยจริงอร่อยจริงอ่ะเปิดร้านไหม
อืม
อร่อยอ่ะ
อืม
อร่อยอ่ะอร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ
แม่
มา
สงสัยมันอร่อยจริงมั้ง มันพูดอยู่เนี่ยอร่อยอร่อยอร่อย
มันไหนอ่ะ
มันอะ
เดี๋ยวไปอ่ะ
เออ
หิวหรืออร่อยก็ไม่รู้
อืม
จะบอกเลยอร่อยจริงๆ confirm
อร่อยจริง
ไม่ต้องมันไม่
อร่อยอ่ะ อืมอร่อยจริงอ่ะ อร่อยจริง
อ้าวลองเลย